เมนูน้ำมะนาว วิธีการชง ก่อนอื่นนะคะ เตรียมน้ำแข็งหนึ่งแก้วพูน เราใช้แก้ว สิบห้า ออนหรือ สิบหก ออนก็ได้นะคะทางเราใช้เป็นแบบบาง สิบหก ออนนะคะ ตัวนี้ เติมน้ำร้อน ห้าสิบ มิลลิลิตร ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ก่อน มะนาวของเราเราจะใช้แบบผงยี่ห้อนี้เลยนะคะ อันนี้คือทั้งหอมทั้งเปรี้ยวอร่อยมากนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยมาก ใครสนใจก็สั่งซื้อมาทดลองใช้ได้ เนื่องจากว่าเราขายในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะคะ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท เราก็เลยใช้เป็นมะนาวผงแบบนี้เอานะคะ เติมน้ำร้อนประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยนะคะ มะนาวของเราประมาณครึ่งช้อนนะครึ่งช้อนชา อันนี้เขาจะเปรี้ยวนะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวน้อยหรืออยากเพิ่มความเปรี้ยวเราก็ เพิ่มปริมาณได้นะคะ ใส่น้ำมะนาวแล้วนะ คนคนให้เข้ากัน คนให้ผงมะนาวละลาย ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือของเราจะใช้ ปลายช้อนนะคะ ใส่นิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เค็มก็ไม่อร่อยนะคะ นะ ประมาณปลายช้อนนิดนึง คนให้ทั้งเกลือแล้วก็ผงมะนาวละลาย ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำตาลที่เรา ต้มผสมเองนะคะ ตัวนี้น้ำตาลใส่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็คือประมาณหนึ่งแก้วนี้ แล้วก็เพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ เพิ่มอีกเล็กน้อย ตอนนี้เราก็ได้นะคะ ได้น้ำ รวมทั้งส่วนผสมต่างๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตอนนี้นะ เหลืออีกนิดนึง เราจะเติมโซดาเข้าไปนะคะ ตัวนี้เราจะเติมโซดาเข้าไป โซดา เติมโซดาเข้าไปให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือเลยเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำมะนาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทใส่แก้วชง เสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ ปิดฝา นะคะปิดฝา น้ำมะนาวจะเป็นน้ำที่ชงออกมาแล้วใสนะคะใสมากเหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ